คุณสองคำถามครับ
ถามมา
คุณไปยืนบนเบาะรถมอเตอร์ไซค์ทำไมครับ
อารมณ์มันพาไปอารมณ์มันขึ้น
อารมณ์มันขึ้นอารมณ์มันขึ้นใช่ไหมอ่ะ
ได้
อ่ะผมขอถามคำถามที่สองครับ เวลาคุณสู้ผมไม่ได้แล้วทำไมคุณต้องไปลงที่คนอื่นครับ
อันนี้แกคิดเองเฮ้ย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 โดน เสือดุสิตฝากถามมาว่า เวลาผมเนี่ย สู้เสือดุสิตไม่ได้ไปลงที่คนอื่นทำไมหมายความว่าอะไรวะเพื่อนแกคิดเองแล้วว่าผมสู้แกไม่ได้
คุณไปลงที่คนอื่นมันไม่ใช่ เดี๋ยววันเดี๋ยววันที่สองคุณเจอผมเลยวันที่สองคุณเจอผมแน่นอน
จัดมาเลยอีกรอบหนึ่งแอลโอรถกับเสือดุสิตเดี๋ยวมาดิ
ต้องมีไฟที่สาม
มัดไปดิรออะไร
แต่ไฟที่สามเนี่ยอันนี้ผมขอเตือนเลยนะไฟที่สามนะเวลาคุณสู้ผมไม่ได้คุณห้ามไปลงที่คนอื่นนะครับ
ถือว่าถือว่าคนอื่นซวยไปแล้วกัน
รักครับเพื่อนรักรักเสมอครับเพื่อน